ทำใบตอนนั้นเขาอายุประมาณ24ต่อ25ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ตอน24ปีน่ะ ลักษณะต้นมันเป็นยังไงบ้างครับมันที่มันมีป่วยอะไรค้างคามาบ้าง
มันค้างคาก็นั่นน่ะเป็นท็อปที่ต้น
ท็อป
แล้วก็พอเอายาตัวนี้มาฉีดเอาฉีดที่แผลเลยฉีดที่ต้นเลย
เอาคู่หูเนี่ยนะ ฉีดที่แผลที่ต้นเลย
ฉีด แล้วมันก็หาย
อ๋อเหรอ แล้วเราก็ใช้หญิงเกษตรด้วย
ใช่
ใช้สามเกลอเลยว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่
หญิงเกษตรลงทางดิน
ทางดิน
คู่หูนี่ฉีดทั้งต้น
ฉีด ทั้งต้นทั้งใบทั้งกิ่งฉีดหมดเลย
ตอนที่เราไปบำรุงต้นใหม่
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นบ้างครับตอนนั้นนะ
มันก็ท็อปหาย ท็อปที่ต้นหาย
แล้วลักษณะของต้นซึ่งอายุมันก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งถูกไหมครับ
ค่ะ
พอเราเห็นแล้วว่าแผลหายท็อปหายมันมีโรคอะไรอีกครับของทุเรียน25ปีนะ
มันก็ไม่มีอะไรนะแค่นั้นอ่ะ
เหรอ แล้วมันได้ผลผลิตเท่าไหร่ก่อนหน้านั้นอ่ะไม่ได้ผลผลิตเท่าไหร่
ประมาณ25 ตัน
25 ตันปีนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือพอเราใช้เต็มสูตรเลยใช่ไหมครับ
ค่ะเต็มสูตร
เราใช้หญิงเกษตร
ใช่
ทางดิน
ทางดิน
กี่กิโลต่อต้น
ใส่2 กิโล
2 กิโลต่อต้นกี่วันครั้ง
15
15 วันครั้งหญิงเกษตรนี่นะ
ใช่
แล้ว คู่หูล่ะ
7 วัน
พ่นทีหนึ่ง วิธีพ่นคือพ่นดินไหม
พ่นต้น พ่นใบพ่นลูก
พ่นลูกด้วย แล้วก็มันช่วงทำใบมันก็
ใช่
ใบออกมาเป็นยังไง
ใบก็สวยงามดีมันเงา
มันเงามากเลยนะครับแล้วก็ไอ้ต้น25 ปีเนี่ยใบมันเงาถูกไหมครับก็หมายความว่า
ใช่ ลูกก็สวย
อ๋อเหรอ
ลูกก็สวย
นี่ถึงขั้นทำลูกเลย
ทำลูกหน่อย
ตั้งแต่ใบมามีดอก ดอกติดดีไหม
ติดดี
ติดดีตอนเป็นผล
ก็ติดดี
ติดดี
ต้นประมาณ100 กว่าลูก100 ลูก100 กว่า
100 กว่าลูก ต้น25 ปี100 กว่าลูกขนาดนี้ผมกำลังบันทึกเทปนะครับอยู่ที่ประมาณวันที่30 พฤษภาคมซึ่งเป็นสิ้นเดือน และเราจะเก็บเมื่อไหร่ครับ
ประมาณเดือนกรกฎาสิงหาสอง
นี่พฤษภานะครับปลายเดือน 2567 แล้วก็จะไปเก็บประมาณกรกฎาสิงหาซึ่งตอนนั้นเนี่ยครับขนาดนี้เห็นลูก100 กว่าลูกต่อต้น
ต่อต้น
แล้วใบดี นะครับกิ่งก้านสาขาดีโรคหาย
ดี
ลูกไอ้100 กว่าลูกนี่ลักษณะมันเป็นยังไงครับ
ลูกสวยมากทรงสวยมากลูกมันจะกลม
กลม
มันจะเป็นภูหนามเขียวดี
โอ้เป็น
เราฉีดลูกเราจะจี้ไปที่ลูกเลย
เหรออ๋อฉีดไปที่ลูกด้วย
ฉีดที่ลูกเลยจี้ไปเลย
ก็ จี้ไปเลย
จี้รอบเลย
แล้วครับมีคนมาเห็นสวนเราแล้วบ่นไหม ว่าเรา
ก็สวยสวยดี
สวยดีคนที่จะมาตัดว่าไงบ้างเขาต้องมาตัด
เขาไม่มาทีก็ไม่มาทีไม่มาที
ยังไม่มา อยากจะฟังคำจากเขาเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเรายืนยันว่ามันสวยน้ำหนักแต่ละลูกนี่ประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณ สี่
4 โล ถือว่ามาตรฐานเลยนะ4 โลขึ้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับนี่ต้น 25 ปีเธอบอกว่าแก้ไขปัญหาเรื่องท็อปนะครับเรื่องต่างๆใบเขียวใบใหญ่นะครับใบหนามากโอ้ก็เยอะเหมือนกันนะใช้สามเกลอเนี่ยนะครับ
เพี้ยไฟเพี้ยก็ไม่ค่อยมีเพี้ยแป้งไม่มีเลย
และ เพี้ยแป้งไอ้ต้น25 ปีไม่มี
ไม่มีเลย
เมื่อก่อนมี
มีเมื่อก่อนมี
เพี้ยแป้งหายไปเลย
หายไปเลย
โอ้ก็ถือว่าเป็นการจัดการที่ ถือว่ามีผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเรา
ค่ะค่ะ
ตรงนั้น โอเคไหมครับกับสวน 25 ปี
โอเค โอเค
โอเค โอเคในที่นี้หมายความว่าเราชื่นชอบนะครับเป็นอย่างยิ่ง
ใช่
ถึงให้ได้มาสัมภาษณ์ในวันนี้
ใช่ใช่
ต้น 25 ปี 200 กว่าต้นนะครับ แล้วก็คิดว่าต้นละประมาณ100 ลูก100 ผลเนี่ยนะครับต่อต้นปีนี้นะครับ ปีที่เขาอายุ 24 ปีเราได้กี่ตันนะ
25
25 ตัน ปีนี้ผลสวยหนามหยี น้ำหนักดี 4 กิโลปีนี้กี่ตันครับ
ประมาณ45หรือ50ตัน
45 หรือ 50 ตันเธอมีบวกไว้ในใจด้วยทดไว้เยอะๆ บวกบวกนะครับเรียกว่าพัดขึ้นไปสูงๆทีเดียวนั่นคือความภาคภูมิใจครับในส่วนของ 25 ปี